สวัสดีครับ ผมออซซี่นะครับ ก็อยู่ในช่วง Ozzy's Toys Room นะครับ EP ที่ 65 นะฮะ วันนี้ก็เอามีดแบบใบตายมาให้ดูกัน 1 เล่มนะครับ ก็เป็นแบรนด์นี้นะครับ BOKER Plus นะครับ ก็ตัวนี้เป็นมีดที่ผมได้มาสักหลายๆปีแล้วล่ะนะครับ ก็เพิ่งรื้อมาเล่นนะครับ ก็เลยเอามาทำให้ดูกันนะ ตัวนี้เป็นมีดแบรนด์ BOKER Plus นะครับ ชื่อรุ่นเนี่ยเขาชื่อรุ่นว่า Elegance Kwaito นะครับ หรือว่าเรียกว่า Kwaito เฉยๆก็ได้นะครับ เป็นรุ่น Fixed Blade ของเขานะครับ ก็ มีดแบรนด์ Boker เนี่ยต้องบอกก่อนว่า BOKER Plus เนี่ยเขาทำมีดได้ดีนะ ผมรู้สึกว่าก็โอเคนะครับ ซื้อมาหลายอันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นพวกอันเล็กๆนะ เดี๋ยวไว้ทยอยทำให้ดูนะครับ มีเล่มเนี่ยได้มาโดยบังเอิญนะครับ ก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ สำหรับแบรนด์นี้นะ ทีนี้ก่อนอื่นเรามาดูสเปคของมีดก่อนมีดเนี่ย ตอนซื้อมาได้มาแค่นี้นะครับ ได้มีดมาหนึ่ง แล้วก็มีซองแบบ Kydex มาเนี่ยหนึ่งอันนะครับ ไอ้ส่วนไอ้ตัวล็อกกับไอ้เข็มขัดใน Tek-Lok เนี่ยนะครับ ก็มาหาติดตั้งเพิ่มเอาทีหลังนะครับสำหรับตัวนี้จะเห็นว่ามันมีจุดยึดเพิ่มอีกหนึ่งอัน อันนี้คือผมเอามาเจาะแล้วใส่เพิ่มเองนะครับ ของเดิมมันมีแค่2หมุดนี้นะ ผมรู้สึกว่าของเดิมมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ เสียวมันร่วงเสียบไปที่อย่างอื่นนะ ก็เลย ทำน็อตมายึดเพิ่มอีกอันหนึ่งโดยเอาไอ้ที่เหลือจาก Tek-Lok นี่แหละมาไขหนีบเข้าไปจะได้ตั้งได้นะครับ ให้มันแน่นไม่แน่นนะครับ ประมาณนี้นะ ก็มาดูที่ตัวมีดกันก่อนนะครับ ตัวมีดนะครับเหล็กเนี่ย เป็นเหล็กสวีเดนนะครับ Sandvik นะครับ 12C27 นะครับ ซึ่งเหล็กตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยมีดพับผมไม่มีนะ มีเหล็กอันนี้คือมีอันเดียวในบ้านเลยนะครับ ก็ท่านใดรู้สเปคเนี่ยก็สามารถไปใส่ไว้ในคอมเมนต์ได้นะ ผมก็ยังไม่ได้รู้ข้อมูลของเหล็กตัวนี้มากนะ รู้แต่ว่าเป็นเหล็กจากสวีเดนนะครับ ตัวนี้ ตัวใบนะครับ เป็นแบบมีดแบบ full tang นะครับ ก็คือเหล็กเนี่ยยาวตั้งแต่สุดใบนะครับ ยาวถึงตรงสุดด้ามนี่เลยนะครับ เห็นไหมฮะ คือต่อให้ไม่มีประกับด้ามเนี่ย ไม่มีตัวประกับ G10 เนี่ย ก็ยังเป็นสามารถเป็นมีดได้อยู่นะครับ เจ๊งไปก็แกะออกเอาเชือกมาพันๆใช้งานได้อยู่นะครับ เพราะว่ามีดเขาเป็นแบบ full tang ถึงปลายเลย คือให้ความแข็งแรงแน่นอนนะครับ ในรูปแบบของ การเข้าแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีส่วนของ lug นะครับ ซึ่งเผื่อแบบ มีดบางรุ่นนะครับ ถ้าใช้ไปนานๆ แล้วก็ใช้งานเยอะๆ ถ้ามันไม่ใช่ full tang เนี่ย มันมีโอกาสที่ระหว่างตัวด้ามกับตัวใบเนี่ยมันจะหลุดออกมาจากกันได้นะครับ ถ้าทำมาไม่ดี แต่ว่าตัวนี้เขาก็ทำมาเป็น full tang ไปเลยนะ ก็มั่นใจได้ในความแข็งแรงนะฮะ ผิวใบเนี่ยทำมาเป็นแบบ satin finish นะครับ แต่มันจะมีรอยอยู่บ้างนะครับ เนื่องจากว่ามันเสียบเข้าเสียบออกซองนะ มันก็จะเบียดกับซองนะครับ ก็จะมีลายอยู่บ้างแต่ยังพอเห็นความเป็นซาตินอยู่นะครับ shape ใบเป็นแบบนี้ ตามสเปคนะครับ เขาบอกว่ามีดตัวนี้ขึ้นคมมาแบบ hollow grind นะ แต่ว่าเท่าที่ผมดูนะฮะ มันก็ดูเหมือนแฟลตมากกว่าเนี่ยนะครับ เหมือนเป็นแบบ flat grind มากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าตาม spec sheet นะครับ เขาก็บอกว่าเป็นแบบ Hollow Glide ส่วนประเทศที่ผลิตสำหรับ Boker Kwaito ตัวนี้นะครับ ก็หลายแหล่งข้อมูลนะครับ บางที่ก็บอกว่าไต้หวัน บางที่ก็บอกว่าจีนนะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณแถวๆนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับส่วนตัวมีดก็ประมาณนี้นะครับ มียิงเลเซอร์ยี่ห้ออยู่ตรงนี้นะครับ Boker Plus นะครับ ไม่มีชื่อรุ่นพิมพ์อยู่บนใบนะครับ มีแต่ดีไซเนอร์นะครับ พิมพ์ไว้เล็กทีเดียวนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เขียนว่า Bud Neely นะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ของเขานะครับ แล้วก็เป็น state ของเขาที่เขาอยู่นะครับ เพนซิลเวเนียหรืออะไรนี่แหละนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์เหล็กนะครับ 12 4 27 นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ด้ามตัวนี้ก็เป็นวัสดุแบบ G10 นะครับ หรือ G10 นั่นเองนะครับ ที่เราคุ้นเคยก็เขาก็ทำมาเป็น G10 เบอร์ไม่ได้หนามากนะครับ บางๆนะครับ แปะเข้าไปที่ตัวเหล็กมีดเลยโดยตรงนะครับ แล้วก็ ยึดตัวด้ามไว้ด้วยน็อตแบบหกเหลี่ยมนะครับ 3 ตัวนะครับ เป็นหมุดสีดำนะครับ รายละเอียดของมันก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวซอง Kydex นะครับ ก็เป็นซอง Kydex แบบพอดีมีดนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ เวลามามันจะมาแค่นี้ ส่วนตัว Tek-Lok เนี่ยก็เอาซื้อเพิ่มมาใส่ว่างั้นเถอะนะครับ มันไม่มีมานะ ตอนมามีแค่มีดกับซอง แต่ว่ารูเนี่ยเขาก็ เจาะไว้เผื่อสำหรับการติดตั้งในตำแหน่งต่างๆของตาม plate ของ Tek-Lok ได้แล้วจะติดเฉียงเฉียงบนเฉียงล่างอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งนะไอ้ตรงเนี้ยคือผมมาล็อกเพิ่มเอานะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่แน่นนะ ผมก็เลยเอาตัวน็อตที่เหลือจากตัว Tek-Lok เนี่ยมาหนีบเข้าไปอีกอันหนึ่งให้มันแน่นๆหน่อยนะครับ เวลาเผื่อเอาไปพกเล่นจะได้มั่นใจหน่อยนะครับ ว่ามันจะไม่หลุดร่วงออกมา ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปเรามาดูที่ความยาวของมีดกัน ตัวนี้เป็นมีด fixed blade นะครับ ถ้าอยู่ใน category ของเขาเขาบอกว่าเป็น everyday carry นะ แต่ผมลองพกดูแล้วแหละมันก็มีความเกะกะประมาณนึงนะฮะ แต่ว่าก็ถือว่ายังพอพกพาได้แหละ ด้วยความที่น้ำหนักมันไม่เยอะแล้วมันก็บางนะครับ มันก็ เวลาพกไว้กับตัวมันไม่ค่อยปูดปูดออกมามากเนี่ย สังเกตว่ามันค่อนข้างบางๆนะ เดี๋ยวเรามาวัดความยาวกันก่อนนะครับ ความยาวนะครับจากสุดใบเลยนะ ถึงเดี๋ยวนะ นิ้วกูนี่แหละ ถึงสุดด้ามนะครับ วัดได้ตรงนี้ก็คือประมาณ 8.123 8.3 นิ้วนะครับสำหรับความยาวรวมทั้งเล่มนะครับ ทั้งใบทั้งด้ามนะครับ ทีนี้ถ้าเอาแค่ส่วนใบเนี่ย สเปคเขาบอกว่าใบยาวประมาณ 4.25 นิ้วนะครับ ก็ได้จะได้นะ เพราะว่า 4 นิ้วยังอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลยมาจี๊ดหนึ่งนะครับ ประมาณแถวนี้แหละนะครับ ใบเนี่ยตามสเปคเลยนะครับ เขาบอกว่ายาว 4.25 นิ้วนั่นเอง นะฮะ ทีนี้มาดูตัว ความหนาของตัวมีดและก็ด้ามกันนะ โอเค ตัว shape ใบเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้ก่อน shape ใบเนี่ยเขาจะแบ่งมาเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือส่วนที่เขาทำมาไล่ลงมาเป็นคมนะครับ จะเห็นว่ามันเป็น shape ลงมาแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ แต่ว่าสันส่วนที่หนาที่สุดก็คือสันที่เป็นเส้นนี้นะครับพอดีมันเงาเงานะ ดูยากนิดนึงสันส่วนนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีของเขานะ คือเขา shape ด้านบนมานี่เกือบคมเลยนะเนี่ย เนี่ยนะครับสันด้านบนมันเนี่ยคือเกือบคมไปเลยนะคือตรงเนี้ยมันเป็นส่วนที่หนาแล้วเขาก็ slim ลงไปแบบนี้นะครับทั้ง2ด้านเลยนะครับทั้ง show side แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ เก็บไปแบบนี้เลยนะครับ ก็น่าจะหวังผลทางการทิ่มแทงหรืออะไรอย่างนี้นะครับมันจะได้เข้าง่ายออกง่ายนะเข้าใจว่าเพราะว่าตัวใบเนี่ยเขา shape มาแบบให้มันไม่หนาเลยนะครับในส่วนของสันใบเนี่ยนะครับ มีความคล้ายๆใบโบวี่อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันงอนไม่เท่าเท่านั้นเองนะครับน่าไม่รู้จะเรียกเป็นใบ drop หรือไม่ใช่อาจจะเป็นน่าจะเป็น spear point หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับพอได้นะความรู้สึกคือชื่อรุ่นเองอะไรเองนะครับผมยังไม่ได้ดูข้อมูลมาเยอะนะแต่ก็รู้สึกว่าตัวนี้มันมีความคล้ายมีดรุ่นคิริดาชินะครับของ CRKT อยู่เหมือนกันนะคือใบมีความเป็นแบบกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นนั่นแหละนะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเคเรามาวัด ความหนาเหล็กกันเหล็กเนี่ยใช้เหล็กความหนา 0.10 นิ้วนะครับสำหรับตัวความหนาใบนะครับส่วนรวมที่ด้ามแล้วนะครับอันนี้วัดที่ด้ามนะจะวัดได้ 0.35 นิ้วนะครับก็ถือว่า เป็นมีดที่ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์มีดที่แบบด้ามค่อนข้างบางและ slimline ดีทีเดียวนะครับตัวนี้นะก็อยู่ในหมวดมีดต่อสู้แน่นอนนะครับเอาไปใช้งานอย่างอื่นคิดว่าคงไม่ค่อย work นะมันไม่มีกันไม่มีอะไรเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยเขาก็ทำเป็นลายกันลื่นไว้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าผมดูแล้วมันก็ไม่ได้จะช่วยอะไรได้มากนะในความรู้สึกผมเนี่ยจับไปมันก็ดูแบบมีความเสียวเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันไม่มีอะไรมาบังระหว่างตัวด้ามเลยมาทางคมคือถ้าแลบๆมาจับเนี่ยก็แอะไปนะครับเข้าคมไปนะครับก็จะอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับแต่ว่าถ้าจับอยู่ใน position ที่เขาออกแบบมาเนี่ยจะ reverse หรือว่าจะ forward grip เนี่ยก็ถือว่าจับได้ถนัดดีทีเดียวนะครับด้วยความที่มันมีไอตัว G10 เนี่ยซึ่งตัวลายมันก็ค่อนข้าง มีความหยาบประมาณนึงนะทำให้มันไม่ลื่นนะครับ แต่ด้ามมันถือว่าไม่ยาวเท่าไหร่นะเนี่ยผมจับยังมือผมเล็กๆนะยังจับแบบไม่เต็มเลย เนี่ยนะฮะอย่างนี้นะ ประมาณนี้ ฮะ โอเคต่อไปก็มาดูน้ำหนักมีดกันเนาะ ไม่ได้ทำมาสัก10กว่าวันแล้วนะครับสำหรับช่วง Ozzy Toy Room นะภารกิจเยอะเหลือเกินนะครับก็เลย จะติดๆขัดๆนิดนึงนะก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอเคชั่งน้ำหนักกันก่อน เฉพาะตัวมีดนะครับชั่งได้102กรัมโดยประมาณนะครับซึ่งก็ถือว่าน้ำหนักไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับ เป็นมีด fixed blade แบบ full tang นะอาจจะเพราะมันไม่ได้หนามากด้วยนะครับมันเป็นทรงมีดต่อสู้นะมันก็ไม่ได้ออกแบบมาหนามากนะครับซึ่งข้อดีมันก็เลยกลายเป็นว่าน้ำหนักมันก็เลยไม่เยอะตามไปด้วยทั้งๆที่เป็นมีดแบบ full tang ซึ่งโดยปกติ น้ำหนักมันจะค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าตัวนี้ก็เลยแบบน้ำหนักไม่มากเท่าไหร่ นะครับอยู่ที่102กรัมนะครับทีนี้รวมซองรวม Tek-Lok เอาแบบชุดพร้อมใช้เลยนะอย่างเงี้ยออกจากบ้านนะก็จะอยู่ที่170กว่ากรัมนะครับ170เดี๋ยวนะ เอา โอเค 172.6 กรัมประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เป็นภาระอะไรเท่าไหร่มาก เพราะว่าเวลาเราเหน็บเนี่ยโหลดมันจะไปอยู่ที่เข็มขัดนะครับ ก็ รัดแน่นหน่อยพอได้นะฮะ ประมาณนี้สำหรับ มีดเล่มนี้นะครับ Boker Plus Kwaito นั่นเอง ทีนี้ มาพูดถึงเรื่องความรู้สึกของผมก่อน คือเล่มนี้ผมได้มาประมาณ สัก 4-5 ปีที่ผ่านมานี่นะครับ ซื้อต่อรุ่นน้องคนหนึ่งมาคือเขาไม่เอานะ แล้วเขาก็ขายต่อมาถูกๆ ตอนแรกผมก็ไม่ได้อยากได้นะ เพราะว่าช่วงหลังผมไม่ค่อยได้ซื้อ fixed blade นะครับ จะเห็นว่ามีดที่เอามาให้ดูกันเนี่ย fixed blade ผมไม่ค่อยมี เพราะว่าใช้ชีวิตประจำวัน ผมรู้สึกว่ามันพกพายากไปหน่อยนะครับ แต่ว่า อันเนี้ยคือเขาขายเหมือนให้นะครับ คือขายมาถูกมากเลย เพราะเล่มนี้ผมได้มาประมาณ1,000 กว่าบาทเองนะฮะ ถูกมากเลยอ่ะพันกลางๆ หรือว่าประมาณนี้1,400 1,500เนี่ยครับจริงๆก็ไม่ได้อยากได้แต่ว่าตอนซื้อเนี่ยเพื่อนเขาเหมากันไงแล้วเขาแบ่งมาให้เขาบอกมึงเอาไปเถอะมันก็มึงทำเองไม่ได้เนี่ยเขาพูดประโยคนี้มาเราก็เลยซื้อไว้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็เลยซื้อไว้1,000 กว่าบาทเองตอนนั้นนะครับ แล้วก็ทิ้งลืมไปเลยนะครับ ไม่ได้สนใจนะเนื่องด้วยความที่มันไม่ได้อยากได้มากแต่แรกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันไม่มีตัวเหน็บเข็มขัดมาให้นะครับมันพกยากนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพกยังไงนะจน ล่าสุดนี่ไปรื้อเจอ Tek-Lok นะครับ เคยซื้อไว้สมัยก่อนหลายอันนะครับ ก็รื้อเจอเลยเอามาประกอบเข้าไปดูนะครับใช้ได้พอดีเลยนะครับ ก็ประกอบเสร็จนะครับ เอาเลยเอามาเล่นได้ละทีนี้นะครับ ก็อาจจะพกท่านี้หรือท่าไหนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ สำหรับมีดโมเดลนี้น่าจะนานแล้วนะBoker Plus Kwaito เนี่ยน่าแต่ดูตามหน้าเว็บเนี่ยเขาก็ ขึ้นว่า discontinue ไปแล้วนะครับ เท่าที่เห็นราคากันก็จะอยู่ประมาณ 70-80 เหรียญเนาะ ถ้าเกิดว่ามันยังมีขายอยู่นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็แน่นอนมันเป็นมีดโมเดลที่ discontinue ไปแล้วสำหรับท่านใดที่ชอบเนี่ย ถ้าเจอมือสองก็อาจจะซื้อไว้ได้นะ ด้วยความที่ราคามันไม่ได้แพงมาก แล้วก็ถ้าพูดกันตามจริงเนี่ย มันก็เป็นมีดที่ดูใช้งานได้นะ คือใช้งานแบบทั่วๆไปเนี่ยยังพอได้นะครับ อาจจะระวังด้านการจับถืออะไรมันนิดนึงนะครับ ถ้าในมุมผมนะคือมันสวยนะ ในความรู้สึกผมนะ คือมันสวยนะ ด้วยความที่ด้ามกับตรงนี้มันไม่มีอะไรมาเกะกะเลย มันจะเป็นแบบฟึบเนี่ยมาอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าแน่นอนแหละเวลาจับถือเนี่ยต้องมีความระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าไอ้ด้านบนเนี่ยไม่เท่าไหร่นะฮะ มันไม่มีคมนะ แต่ด้านล่างเนี่ยท่านเกิดว่านิ้วเลยแลบมาเนี่ยคือเสร็จเลยนะฮะ เนี่ยมันไม่มีอะไรบังไว้เลย แล้วมันก็ไม่ใช่ร่องนิ้วหรืออะไรด้วย มันมีแค่ ร่องกันลื่นเพื่อเป็นแบบ indicator ให้เรารู้ว่าเฮ้ยถ้าเลยจากตรงนี้ไปมันจะเป็นคมแล้วนะ เนี่ยถ้าเราจับมาปุ๊บเราต้องรู้ว่าตรงเนี้ย นะครับก็ปรับตัวแล้วก็ใช้ความคุ้นชินกับมันนิดนึงเวลาใช้งานเนี่ยนะครับ เราจับไปเนี่ย รู้ว่าห้ามเลยจากตรงหยักๆเนี่ยนะครับ ห้ามเลยจากตรงที่กันลื่นนี้ถ้าเลยไปปุ๊บคือคมมีดแล้วนะครับ ก็ มีความเสี่ยงต่อการอันตรายนิดนึงนะครับ แต่ว่านอกนั้นที่เหลือก็ถือว่าเป็นมีดที่จับถือได้ถนัดดีแล้วก็ดูสวยดีด้วยที่สำคัญราคามันไม่แพงนะสำหรับท่านที่ชอบ Fixed Blade นะครับ ก็ผมก็อาจจะยืมคำพูดเพื่อนผมมาใช้เลยแล้วกันคือแน่นอนนะคะ1,000-2,000 บาทเนี่ย จ้างเราทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอแล้วชอบก็ซื้อไปเถอะนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ EP ที่ 65 นะครับ Boker Plus Kwaito นะครับ ก็เช่นเคยนะฮะถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับ หรือข้อมูลตกหล่นอะไรยังไงตรงไหนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่านี้ผมลืมทำการบ้านมาก่อนนะ ก็ดูได้ข้อมูลแค่คร่าวๆนะครับ แต่ว่า เรื่องรูปแบบอื่นๆอะไรเงี้ยมันก็มีตกหล่นไปบ้างนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะ แล้วก็ ในส่วนของข้อมูลที่เพิ่มเติมได้นะครับ ก็สามารถมาเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์เลยสำหรับท่านที่ทราบนะ ก็จะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับสำหรับผมที่ได้ความรู้เพิ่มแล้วก็ท่านอื่นๆที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์ทนฟังจนจบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ